안녕하세요 พบกับเรื่องซังรังแฮโยเคสเกนหัวนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเมื่อวันขออภัยในที่ไม่ได้อัดคลิปคือ ง่วงแล้วก็ นอนพักสายตาแบบเออกะจะมาอัดหนึ่งอาทิตย์จะหน่อยแบบลืมไปเลย ก็เลยมาอัดวันนี้ เราไปเจอแมปหนึ่งมา ซึ่งแมปนี้น่าจะเป็นแนว แนวยังไงก็ไม่รู้ ใครที่เคยเออตอนเด็กๆเคยเอาหมอนมาเล่นตีกันอะเคยเคยลองเล่นเคยเคยลองแบบเอาหมอนแบบมาเล่นตีกันไหมแบบเด็กฝรั่งอะ เอาแบบเอาง่ายๆคือแบบเด็กฝรั่ง ที่เขาเอามาแบบตีกันอะ ตีกันไปตีกันมา เอารมประมาณนั้นเลย อารมณ์ประมาณนั้นเลย ถ้าอยากรู้ว่ามันคือยังไง เนี่ยอารมณ์แบบนั้นเลยเนี่ย ถ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าอารมณ์แบบไหน ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนี่นี่เคยเล่นแบบนี้กันไหมตอนเด็กๆ <laughs> ก็ต้องเป็นคนผ่านแล้วแหละ ผ่านการเล่นแบบนี้แล้วแหละ
ที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีลาดพร้าวแต่เราแกไม่เข้าใจว่าจริงๆมันเชื่อมติดกัน งั้นแกก็เดินมาขึ้นตรงนี้ละ แล้วแกก็ปวดขาเจ็บขาไหม ไม่ไม่ไม่ครับคือไม่ได้ก็คือตอนช่วงแรกๆแต่ตอนนี้คือพอแกเดินได้ดีแกก็เริ่มออกเหมือนเดิม แกขึ้นสะพานลอยไปแล้ว แล้วทีนี้แกลืมมือถือไว้บ้านก็เลยกะว่าจะข้ามมาเอามือถือ เขาก็เลยเห็นว่าเขาเดินข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
ขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง เราเปลี่ยนเรียบร้อย เรามีข่าวมาแจ้งสำหรับแฟนคลับของเบสคำสิงแฟมิลี่นะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเบสคำสิงแฟมิลี่ บอกคำเดียวว่าพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะเบสคำสิงแฟมิลี่ มาเยือนบนเวทีคณะสอนรามน้ำเพชร ถ้าใครไม่สะดวกไปที่งานก็ดูไลฟ์สดได้นะ เราก็เป็นแฟนคลับของเบสคำสิงเหมือนกันไม่ใช่อะไรนะ คือเราติดตามน้องเขาแบบมานานแล้วไง น้องเบสคำสิงเราเราเออติดตามช่องของน้องเขามานานมาก จนแบบ เห็นคอนเทนต์ห้องของน้องเขาแบบเราแบบ เราแบบอยากจะไอ้นี่ อยากจะแบบเออน้องเขาคิดคอนเทนต์ได้ไงก่อน เราแบบ อืม คิดแบบคอนเทนต์อย่างเงี้ยเราแบบก็ก็เลยแบบอืมเห็นน้องเขาทำคอนเราแบบเออคิดคอนเทนต์เองเราแบบ เราต้องคิดคอนเทนต์ส้มของเราบ้างไหมคอนเทนต์เกี่ยวกับ map อะไร map ผีอะไรแบบนี้เราแบบเออ ถ้าคิดคอนเทนต์คือเราคิดมันต้องมีคนแบบเออ ออกคลิปอะไรอย่างงี้ด้วยแต่เรา อัดคลิปคนเดียวเพราะว่าน้องๆเขาก็น่าจะติดเรียนไม่ก็เที่ยวกับครอบครัวเราก็เลยแบบ แบบเอ่มรอ รอจนกว่า
เอามีดปาหมาถัดมาอันนี้ก็น่ากลัวเป็นเพื่อนบ้านอยู่เหมือนกันตอนเดินแก้ผ้าในหมู่บ้าน นี่
รอจนกว่าเราแบบอืม ให้มันไอเนี้ยไอเนี้ยก่อนให้ให้ ให้ให้ที่เออพวกน้องๆที่เคยเล่นกับเราแบบ ทำอะไรเสร็จสอบอะไรสอบเสร็จปุ๊บก็
แล้ววันที่เกิดเรื่องเนี่ยลืมหมาเอาไว้
ก็เออถ้าสอบเสร็จอะไรอย่างงี้เราก็แบบ
ออกมาเปิดเผยเพราะอยากจะให้แก้ปัญหา
ขอแบบเออแบบเราเราจะได้กลับมารวมตัวกันอะไรอย่างนี้ นี่คือรวมตัวยากมาก
เอาตัวไปบำบัดฉีดยากินยาแต่กลับมาก็เหมือน
รวมตัวยากสุดๆเลยอะ
เห็นบอกว่าหลังจากเกิดเรื่อง
ในการรวมตัวแบบยากมาก
ลองฟังเสียงทางด้านของเจ้าของบ้านหน่อยฮะ
เพราะว่าน้องพวกน้องๆที่เคยมาเล่นเคยมาอัดคลิปกับเราแล้ว เขาน้องเขาแบบไม่ว่างอะไรอย่างนี้เราก็เออไม่ไม่ดีกว่าเพราะว่าเราแบบ ให้น้องเขาแบบเออสอบอะไรให้เสร็จก่อน
บอกว่าเป็นแม่ลูกเราเช็คแล้วไม่ใช่นะฮะเป็นน้ากับ
ทำอะไรให้เสร็จก่อนแบบ ทำอะไรแบบเออให้ลงตัวก่อนแล้วก็ค่อยมาแบบอืมอัดคลิปอีกทีนึง
รถมอเตอร์ไซค์เห็นบอก
อัดคลิปด้วยกันอีกทีนึงเราแบบอืมเราไปก่อนแล้วกัน
คุณผู้ชมครับ ทั้งคู่เลยนะฮะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยจากการตรวจสอบ
น้านะคะเสียชีวิตค่ะส่วนหลานวัยสิบสองขวบอาการโคม่า
แล้วเราก็แบบ
ขอดูในจุดเกิดเหตุหน่อยนะครับเพราะตอนที่เจอศพเนี่ยเห็นบอกว่าตัวน้าวัยสามสิบห้าปีเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือเอาไว้ได้เหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมครับคนขับรถสิบล้อชื่อว่ากิติศักดิ์ บอกว่าตัวเองขับมาตามเส้นทาง แล้วจังหวะนั้นเนี่ยพอถึงแยกเนี่ยนะครับอยู่ๆเกิด
พอ เราก็แบบอืม ยังไงดีนะแบบอืม
เฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นลงไปข้างคลองชน
เราไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้
และ
ไอที่ไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube เขาว่าเราไปไลฟ์ใน
มีเสียงของทางหน้าออกไม่มีขออภัยไม่มีเสียงของคนขับรถแต่เป็นภาพ
เอ่ม บิโก้นะ เราไลฟ์ดูหนังเราไลฟ์แบบเออหนังเข้ามาใหม่ในบิโก้แล้วก็ไลฟ์ดูการ์ตูนแล้วก็เกมในบิโก้
ไอ ซียู ของโรงพยาบาลราชบุรีนะครับตอนนี้น้องพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่าเบื้องต้นจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังรอด
ถ้าใครอยากจะดูก็ไปดูที่ บิโก้ ได้ เพราะว่าเรา
อยู่
ไปเราไปไลฟ์ในนั้น
อันนี้คือน้าหลานน้าตายหลานโคม่านครราชสีมาสองพี่น้องอันนี้ตายจริงฮะและตายพร้อมกันสองศพขอดูวงจรปิดก่อนนะครับคุณผู้ชมเคยเห็นไหมบางทีเขาเตือนว่าไฟเหลืองแล้วควรจะต้องหยุด
เดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนนะ
เตรียมหยุดแต่ส่วนใหญ่ไฟเหลืองมันจะพุ่งและเกิดอะไรขึ้น นี่ฮะ
อืม
กระเด็นล่างละลิ้วเลย
ค่ะ
ต้องเอาภาพพวกนี้มาเตือนใจคุณผู้ชมนะฮะสี่แยกปักธงชัยหรือสี่แยกอวยชัยจุดตัดทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่กับทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่เหตุการณ์นี้คนตายสองคนเป็นพี่น้องกันนะครับและพุ่งอัดเข้ากับรถเก๋งอย่างเต็มแรงสัญญาณไฟจราจรเห็นชัดว่าเป็นสีแดง
ใครเด้งมา
โดยเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกทั้งคู่เลยคือคุณวีรพร
ไลน์พี่แป้งสมเด้งมา
สิริพรล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบทั้งคู่เสียชีวิตเมื่อสาวใหญ่ไปคุยกับหนุ่มใหญ่
แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
พี่จ๋ากระดกเบียร์หน่อยสิจ๊ะเดี๋ยวกลับมาฮะ
เราก็วันนี้ไปเรื่อยๆ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อหุ่น ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย ต่อความอร่อยในแบบที่คุณพอใจ พกรอยยิ้มแพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
เดี๋ยวขอปิดทีวีก่อนเพราะข่าวยังไม่มีอะไรค่ะมันโฆษณาเดี๋ยวข่าว เดี๋ยวข่าวออกค่อยเปิดดู มา เออ
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำได้แล้ว
โอ้ยแป๊บนึงนะโอ้อ่านที่เสียงจะกินแล้วเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ลืมกดปะเออจริงด้วย
ไม่จะทำวันนี้ก็ไม่อาบน้ำเลย
เอ้าน้ำน้ำก็อยู่นี่ไงแป๊บซี่อ่ะ
ไม่ทำมันก็ไม่อยากกิน ไม่มีเวลา เอาเอา
ฮะ ใช่ใช่ใช่หนูเอาถั่วงอก
เอาเอาพริกอะไรใส่เลย
ก็พริกป่นไง ซิบะ ไอ้ไม่ใช่หมาซิบะดิหมารักเลื่อนปะ แมวไม่ได้เรื่องอ่ะหมาได้เรื่องกว่าตั้งเยอะ
อืม
คิดอยู่ว่าหมามันได้เรื่องกว่าตั้งเยอะเพราะว่า ดูความกันคูณดูกันคูณนะ พอคูณปุ๊บเนี่ย มันจะคูณเยอะกว่าตัวนี้ อ้าโอ้โห แรงเกินปุยมุย แรงเกินปุยมุย มันแรงเกินปุยมุย แรงเกินน่ะ มันตีแรงเกิน มันตีแรงเกินปุยไป มันตีแรงเกินนะทุก คนดูดูดิมันตีแรงเกิน มันเสมันแบบ ไม่ได้มันแบบโอ้โหไม่ชนะเลยอะ พอมาเป็นไอ้ทำไมนี่โอ้โห ชนะได้ไงอะงง เฮ้ยอันนี้ยังดีกว่าไอ้นั้นอีก อันนั้นแบบโอ้ my god มันแรงเกินมันแรงเกินไปไหมมันแรงเกินไปไหม แรงเกิน อืม
นี่ไงหนังยางเส้นใหญ่เนี่ย
แรงเกินปุย ดูดิว่าถ้าเรา นี่กับมันมันจะได้ไหมมันจะได้ไหมมันจะมันยังไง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  ยอมแพ้ไปเถอะ มันแรงเกินอ่ะ มันแรงเกินไปโอ้ my god มันไม่ได้ อืม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปเลยหลับบาย